สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอส ออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพ <coughs> คู่แข่ง ยังไม่เริ่มเดิน เราเดินไปก่อนแล้วนะครับ หรือยังไม่รู้ตัวว่าโจรติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าสามสิบปีแล้วโอ้รู้จักแล้วรู้แล้วรู้แล้วนะครับ โอเคไป มากระดานนี้ ทำไม เดินยากจังเลย ขยับตัวเดียวอยู่เลยนะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่า ปล่อยเวลาหมด มันยังไงเนาะคนนี้นี่ อืม ไปครับห้าแต้มนะครับ มาแล้วครับตัดข้างเออไปเรื่อยๆอย่างนี้พอว่าอยู่ สงสัยเตรียมแผนนานไปหน่อยนะครับ เตรียมแผนนานไปนิดหนึ่ง ห้าแต้มตัดข้างขึ้นไป ขึ้นมาทรงนี้ อืมทรงตัวยากเลยนะเนี่ยตัวนี้นะ ทรงนี้ทรงนี้ แทรกไปครับ เดินสองมาเจ็ดนี่ตัวยากเลยนะครับ เอาละครับหลบนะครับไม่ต่อด้วย ใช้วิธีการหลบ รับตัดข้างตัวยากเลยตัวนี้ เราออกเป็นอีโต้นะครับตัวนี้ ต่อขึ้นไป ไปครับผม มาแล้ว รับตัดข้างตัวยากแม่ ขึ้นไป เอาละครับ กำลังบี้กันอยู่กลางกระดาน เอาไงดี เวียงจนได้นะครับ เวียงออกมาทางนี้ค้ำหมากกันไว้ ขึ้นไป ยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ว่าเกมจะออกมาแบบไหน ดูไม่ออกเท่าไหร่ มันก็ต้องไปตัวนี้ละ เอาไหมสองแลกหนึ่งไม่เอานะครับ ขึ้นไป ไม่เอาอยู่แล้วสองแลกหนึ่ง มานี่ ไปนี่ครับ เอ๊ยิงสองได้ไหมเนี่ย ยี่สิบสามสิบแปด สามสิบยี่สิบหก หกมาสองไม่ได้เนาะ เอ๊เหมือนเหมือนจะได้อยู่นะยี่สิบสามสิบแปด สามสิบยี่สิบหก สามสิบยี่สิบหกแล้วก็หกมาสองนะครับเออชนะอยู่นะผมว่า แล้วก็กินมาทางหมายเลขยี่สิบ ไปครับร่มเลยนะครับ ผมว่าผมเห็นร่มอยู่ รำไรรำไร เข้าไป ไป มาแล้วครับงานนี้ ถ้าเขาเดินขึ้นมานี่ให้เราไปจับกดกินก่อน ให้ตัวนั้นเข้า เข้าไปมุมก่อนไปมุมหมายเลขสิบสาม เสร็จแล้วเรากระโดดไปล็อกหมายเลขยี่สิบสี่ไว้ อ่าเรากระโดดไปล็อกไว้ปุ๊บจบข่าวเลยครับ เราอยู่เส้นนี้ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับ เราไปไล่ตัวนั้นให้เข้ามุมเพราะว่าเรามีเบี้ยหมายเลขยี่สิบสองควบคุมไว้แล้วไม่ต้องไปห่วงมันแล้ว นะครับทีนี้เราก็ดึงถอยหลังติดชึ่งเลยทีนี้ มิตรภาพสายยาวอย่างเดียวเลย จบนะครับเกมนี้ ก็ขยับมาเรื่อยๆไล่ตามหลังมาเรื่อยๆนะครับคู่แข่งก็น่าจะรู้ตัวดีแล้ว ว่าแพ้นะครับตัดข้างตัวยากตัวนี้ โอเค เอาละครับทีนี้เราเดินหลังบ้างขึ้นไป ขึ้นมา ไปเลย มานี้ ขึ้นไป มาครับเอาไงดี เอามาทางนี้ สวมทางนี้เลย สามเรียงนะครับเราก็สามเรียงปกติ อ้าวเป็นปุ้มเป็นปุ้มก็หลบเข้ามานี่ เอานะครับไป รับปุ้มยี่สิบสี่สิบเก้า ยี่สิบสี่สิบเก้า เรายกนี่ตามความถนัดของเรา สับเข้ามาสิบเก้า สิบห้านั่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเดินแต้มนี้นะครับส่วนใหญ่นะแต่ก็มีบางส่วนที่ไม่เดินนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม อ่าแล้วก็ขึ้นไปค้ำไว้ ใครที่ดูวิดีโอผมบ่อยๆจะเห็นบ่อยมากครับแต้มนี้ ถ้ามายี่สิบเจ็ดแพ้ถ้ามาสามถ้ามายี่สิบหกเสมออ่าอย่างนี้เสมอนะครับและเราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเดินให้กินฟรีๆเพื่ออะไร ถ้าเราไปนี่เลยอ่ะเขาจะเดินสิบแปด สิบห้าเพื่อต่อได้นะครับ ให้เราเดินตัวนี้ให้กินฟรีก่อน ถ้าเขาต่อได้เราเสียเปรียบ นะครับ ไป บางคนถามให้จู่ๆเดินให้เขากินทำไม ไม่เสียดายเหรออะไรประมาณนี้ครับ มันมีเหตุมีผลของมันอยู่นะครับ มันมีเหตุมีผลของมันอยู่ เขาด้วยความกลัวโดนจับกินฟรีเขาก็เลยรีบเข้ามุมหมายเลขห้านะครับ เขาก็จะเดินฝั่งนู้น มันมีเหตุมีผลของมันนะครับ รอคู่แข่งสักครู่ เอาละครับขึ้นมาทรงนี้เราก็เข้ามาเลขสามสิบเอ็ดเลยอันนี้เราชนะแล้วนะครับเรียบร้อยเลย ปุ้มแพ้เลยนะครับงานนี้ ไล่กินตัวนี้ก่อน อนาคตเราจะมายึดเส้นกลางหมายเลขสิบห้านี่แหละครับ ที่ว่าบอกว่าแพ้เพราะตรงนี้แหละ ถ้าเราได้อยู่เส้นกลางนะเรียบร้อยนะครับ มาปล่อยให้มาเลยครับ ไปนี่เลย จับกินสอง หนีสองเสียหนึ่งหนีหนึ่งเสียสองไปเลยครับ หนีสองเสียหนึ่งหนีหนึ่งเสียสอง เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมจำนน มาครับคู่ที่ สองครับคู่ที่สอง ไปนี่ครับ น่าจะเป็นห้าแต้มหรือเปล่าน่าจะเป็นห้าแต้ม ไม่ใช่ครับ มาแต่วันเลยงานนี้ เอ้าโอ้โห บุกบุกมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่เกรงกลัวเลยเนี่ย ทำไมแน่นอนจังเลย ทำไมถึงกล้าบุกขนาดนี้ ไม่ดีนะครับไม่แนะนำนะครับ ใครที่เดินมาตรฐานแล้วใครที่เดินสามเรียงแล้ว ออกมาทรงนี้อย่าเดินนะครับ อย่าเดินเด็ดขาดไม่ใช่ หลักการเดินแต้มที่ดีเลยนะครับ ขึ้นไป ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไป เรายังไม่เข้ากินนะครับถ้าเข้ากินเขาก็คงจะปิดหนึ่งมาห้านะครับ ก็เลยไม่เข้านะครับอ้าว พอไม่เข้าก็โดนไหมนี่เราเนี่ย โดนแล้วงานนี้ กินอุดไว้ ขึ้นมา ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ หกมาเก้าเตรียมมาหยอดเตรียมมาแย่สองหรือเปล่า แย่สองหมายเลขสิบสี่นะครับ นั่นเลยครับมาจริงๆด้วยหกมาเก้า ไปนี่ครับ ยังแย่สองไม่ได้นะครับยังทิ่มอ้าวเอาจนได้นะครับ ถึงไม่ได้สองก็เอานะครับเพราะว่า ทำให้เรา หมากพังนะครับ เขาทำให้เราหมากเราพังไปไป กินหนึ่ง กินหนึ่งตัว ถ้าเราปล่อยให้กินตกนี่ แล้วเราก็มาจับหมายเลขสิบสามดูถ้าจะดีเนาะ ไปเลยครับ แล้วเราจับหมายเลขสิบสาม เสร็จแล้วบังคับให้เขาเข้าหมายเลขยี่สิบเอ็ด แล้วเราดีดตัวเองไปอยู่หมายเลขสอง พอเขากินปุ๊บตกหมายเลขสามสิบ เราย้ายตัวเองไปอยู่หมายเลขยี่สิบสวยงามนะครับอันนี้คือแผนนะ นี่คือแผนคร่าวๆนะครับ เพราะว่าคู่แข่งคงไม่ นี่นะครับเราก็ดีดตัวเองมานี่ เสร็จแล้วเราก็โยกตัวเองมานี่นะครับ เรียบร้อยครับ อ่าชนะไป นะครับ ขึ้นมาน่าจะเป็นมาตรฐาน ขึ้นมา ไป โอ้อีโต้ด้วยอีโต้อีโต้ ไปครับอีโต้ ยี่สิบหกยี่สิบสองอ่านแล้วไปนี่สี่พยา ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามไหม อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสามสวยงามครับ อืม ขึ้นไปมาดูรูปนี้ครับ มาดูรูปสี่พยารับอีโต้นะครับตัวนี้ <coughs> ใครที่ไม่เคยเห็น แต้มนี้ถ้าเห็นแล้วอยากเอาไปลอง ลองได้เลยนะครับ ออกทรงดาวออกทรงดาวเหนือนิดหน่อยครับ ขึ้นดันสามมาเจ็ดขึ้นไปนะครับ เอาละครับ ยี่สิบเก้ายี่สิบห้าเพื่อให้ออกทรงอีโต้ แล้วเราก็เสียบขึ้นไป เป็นปุ้มดาวเหนือนะครับ รับอีโต้รับอีโต้ ขึ้นไปครับ จะอยู่ไหมเนาะเอาเขาอยู่ไหมเนี่ย มานี่ ต่อเบ็ดเสร็จ ต่อเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จ ลูกนี้ ขึ้นนี่ เอาละครับ แต่ละคู่กินเวลานานมากนะครับตอนนี้ <laughs> แต่ละแต่ละกระดานค่อนข้างจะละเอียด เอาละครับคู่แข่งเวลา เป็นสีแดงแล้วตอนนี้ สี่ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมหมดเวลา หนุนขึ้นไปสร้างบ้านสร้างบ้าน อ่านะครับเริ่มยะเริ่มเดินยากหนีบขึ้นไป ยี่สิบสอง สิบเจ็ดหรือสามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเจ็ดไม่ได้ครับ ไม่ดีเลย เอาละครับเล่นตัวนี้ เล่นตัวนี้กินไปนี่ กินกลับมากินตัวไหนดี กินไปนี่ดีกว่านะครับ เพราะมันไม่ได้เสียหายอะไรกินไปนี่ เอาละครับ เราก็กินไป เข้ากินนี่เราก็ ล็อกหมากไว้เลยเรียบร้อยครับแพ้ แพ้ยุ่ยเลยงานนี้ เรียบร้อย ยุ่ยยับ เอาละครับ สี่พญารับอีโต้นะครับ รับไว้พิจารณานะครับเผื่อสนใจ มาครับคู่ที่สามเจอคนเดิมครับเจอคนคู่ที่สองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เล่นสีพญารับอีโต้ไปนะครับ ดูคราวนี้แกจะเดินทรงไหน แกยังเดินเหมือนเดิมหรือเปล่าอย่าบอกนะว่าแกจะพุ่งขึ้นมาสิบเก้าเหมือนเดิม ไม่มาเว้ยงานนี้ <laughs> งานนี้ไม่มานะครับงานนี้ไม่มา อ้าวแกชอบต่อแบบนี้อ๋อถึงว่า ชอบต่อแบบนี้นะครับ ถึงว่าทำไมเดินลักษณะนี้ อ๋ออ๋อรู้ที่มาที่ไปแล้ว ชอบมาต่อข้างๆแบบนี้ รู้ที่มาที่ไปแล้ว ขึ้นไป เอาละครับ มาดูว่าเกมต่อไปแกจะเดินอีโต้อีกไหม <laughs> มาครับ ขึ้นมา ไปครับ ภูเก็ต มาตรฐานภูเก็ต รับโจรเจ็ดตัว มาแล้วทีนี้ เอาแล้วครับออกข้างมาทางนู้น ตั้งฐานเตรียมยิงสิบแปด สิบห้า ต่อแน่ๆเลยเก้าสิบสี่ผมคิดว่านะ เพื่อทำลายแผนเรา เอาละครับต่อจริงๆนะครับอดใจไม่ได้แน่ๆเราก็ ต่อค้ำไว้นะครับเราไม่แทรกนะครับเราไม่แทรก เราต่อค้ำไว้ <coughs> เอาละครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่แน่ๆเลย ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ต่อเหมือนเดิมครับต่อไปอีกทำลายหมากไปเลย อืม คราวนี้ ดักนี่ก่อน มานี่เราไปหมายเลขสิบหกอย่างเดียวนะครับไปที่อื่นไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ไปที่สิบหกอย่างเดียว ไม่งั้นเราแพ้นะครับ ไม่งั้นเราแพ้ เอาละทีนี้เราบังคับให้เข้าเข้าสิบสี่ สิบแปด เราจะได้กินสวยๆไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม ถอยมานี้ เอาไงดี มานี่ก็บังคับเข้าเลย บังคับให้เข้าหมายเลขสามสิบเอ็ด มานี่ก็จับนี่ เรียบร้อยครับ มาอีโต้ไหมเอ่ย อีโต้ไหม ไปดูนะครับ ขึ้นมาแล้ว ผมว่าใช่นะผมว่าใช่เลยแหละ นั่นแหละครับมาเลยอีโต้นะครับ เดินเหมือนเดิมไป เอาดูซิว่าแกจะเดินไหมไม่ไม่เหมือนนะครับ งานนี้ไม่เหมือนถ้าไม่เหมือนก็ สะบัดนี่เลย งานนี้ไม่เหมือน ไปนี่ครับ กินขึ้นมานี่ กินฟรีตัวนี้ครับผม เดินขึ้นให้กิน เดินขึ้นมาให้กินฟรี ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ ไป ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ เอาละครับตั้งเป็นสามเรียง ดันมาขึ้นไปยังไม่รู้ว่าเป็นจะเป็นยังไงนะยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เตรียมไปตัดสองเผื่อเขา เขาต้องเดินไม่ยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบหกอยู่แล้วนะครับอ่าเขาต่อออกก่อนนะครับ เขากลัวโดนสองเหมือนกัน อันนี้ก็ปล่อยให้กินอีกเอาเอาเข้าไปนะครับ คู่แข่งปล่อยจอยนะครับแบบนี้ ปล่อยจอย โอเคครับผมวิดีโอชุดนี้